อืมเก๋ไก่รู้สึกไงครับคำว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ใช่ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ใช่
โคนันเหรอคะ
แล้วเพราะก่อนหน้านี้คนมองว่าแก๊งเพื่อน
มันก็มีหลายมุมนะมันมีหลายเวนะมันมีหลาย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ใครเปิดแฟลช <laughs> ก็มุ่งไปทางนั้นค่ะตรงไหนมีแสงสว่างเราก็แบบไปเราก็ มีทางแล้วเราก็มีทางทุกคนมีหมดเหมือนกันหมดแล้วก็เชื่อว่า เรื่องที่มัน ผ่านเข้ามามันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอ แบบ เราก็สู้ต่อไป <laughs> เราก็แบบทำต่อไปในสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
อืม
อยากพูดอะไรกับแก๊งเพื่อนไหมคะหมายถึงว่า
แก๊งเพื่อน
คือเขาให้ support เราตลอดอย่างงานบอลล่าสุดเขาก็มาให้กำลังใจเราด้วย
อ๋อค่ะ เออแก๊งแก๊งเพื่อนเหรอหุ้ยโปรโมทเพื่อนเลย
อ่า
บอกเลยว่าโตมาด้วยกัน
อ่าทำผัง เออทำผัง
<laughs> อ๋อเพื่อนๆนะคะก็ทุกคนทำมาด้วยกันอะไรเงี้ยก็ มันเหมือนเติบโตมาด้วยกันแล้วเราก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลแล้วก็ต้องฝากอะคือทุกคนเขามีความเก่งมีความถนัดเป็นของตัวเขาเองอะไรเงี้ยมีความสามารถหนูหนูเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนไปในเวในทางที่ดีของตัวเองได้แน่นอน เออ
กับเพื่อนที่เราโตมาด้วยกันเนี่ยแหละ
เพื่อนที่เพื่อนที่โตมาด้วยกันเหรอคะก็มีคุยคุยว่าเอออยากทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันแบบว่า
อืม
ในช่วงนั้นตอนนั้นเราเป็นแนวแบบถ่ายขายของให้กับลูกค้าที่เขาติดต่อมาสปอนเซอร์เราใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เราสามารถสร้างผู้ติดตามสิ่งที่เราอยากได้คือมันเป็นเหมือนอาชีพและความฝันของแต่ละคนก็คุยกันแค่ อยากทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเริ่ม เริ่มมีทางเริ่มมีสิ่งที่อยากทำแล้วอะเราแบบมามาจอยกันตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีคุยคุยกันประมาณนี้
แต่ไม่ได้ติดใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือว่า
เรื่องเรื่องอะไรคะ
พี่พูดได้เหรอ พี่พูดได้เหรอ
<laughs> พี่จะ พี่จะพูด
พี่พูดได้พี่ไม่อยากไม่ลงประเด็นนะพี่ถามว่าพูดได้เหรอ
พี่พี่พี่เก่งมากพี่ไม่ไม่ต้องพูดแหละ <laughs> โอเค
เออพี่เลยถามว่า อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ติดใจหรือว่ารู้สึกว่ามันได้รับการ เคลียร์ใจแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราจะมองเรื่องธุรกิจไปด้วยกัน มันมีไหมหรือว่ามันได้เคลียร์ใจหรือว่ามันไม่ติดใจ
เคลียร์เคลียร์ทุกคนเพราะว่าเคลียร์แบบ เนื้อที่ผ่านมาแบบว่า ต้องไม่ต้องพูดชื่อเลยไหม
ไม่ต้องไปพูดชื่อ
เพื่อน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 โทรมาแล้วเขาก็แบบว่าเออเขาก็บอกว่าเออเราเก่งแบบว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เราเคยทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยเราเราเก่งมากๆเลยนะแล้วก็อะไรที่ เขาก็บอกว่าเขาขอโทษบางอย่างที่เขาเคยทำหรือว่าเราเคยทำในอดีตเราก็บอกขอโทษเขาแบบแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันมันติดใจอะไรเพราะว่าทุกคนทำดีมากๆที่สุดแล้วในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
อันนี้คือกลุ่มเพื่อนที่ไปฟุตบอลใช่ไหม
อ่ะก็ย้ำ
หรือหรือว่าคนนั้น คนนั้นที่
คน เพื่อนเพื่อนอ๋อเพื่อนคนเพื่อนคนนั้นใช่
เพื่อนคนนั้นที่เคยเป็นเพื่อนสนิทเออ
ไปไปเพื่อน
เออ
เออจบแค่นั้นแหละ spd
ก็ก็พี่ถึงจะถามว่าก็พี่
เออ แหม
ก็พี่ถึงจะถามว่าพูดได้ไหม
ทำมาเป็น
พูดได้ไหมหนูก็พูดเออ
เออ
ไม่ต้องแล้ว
เรามา
อ่ะเห็นไหมพูดเองก็เลยถามว่าพูดได้ไหมอ่ะพูดได้ไหมอ่ะหนูพูดเออได้เคลียร์ใจกับเขาไหมเพราะว่ามันมีตัวละคร
อ่าโอเค
อยู่ใน
เขาโทรเขาเขาโทรคุยกับคุณฝ้ายพี่ฝ้ายนะคะแล้วก็โทรมาเหมือนแบบว่า
อ่าอ่า
แค่นั้นแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็อยู่พอดีแล้วก็เลยเออโอเคคุยนิดเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเปลี่ยนมุมมองที่แบบว่าบางคนรู้สึกว่าอุ้ยอย่างเงี้ยฉันไม่อยากคุยเพราะเธออาจจะเคยทำฉันเจ็บอะไรเงี้ยแต่สำหรับเก๋ไก่มองตรงนี้ยังไง
อืมไม่เขาไม่เคยทำอะไรเจ็บนะคะ
อืม
แบบว่า คือคือไม่เขาไม่เคยทำแบบว่าคือเราเข้าใจทุกอย่างแบบว่าการทำงานหรือเรื่องอะไรทุกอย่างอะไม่คือเขาเป็นคนดีใช่ใช่ใช่เขาเขาตั้งใจทำงานแล้วเขาก็มี
เออ
passion มี มีสิ่งที่เขาอยากทำแล้วก็
เออ
สิ่งที่เขาทำแต่ละอย่างออกมาก็ดีทั้งนั้นเลยใช่
เราก็ยังยินดีกับเขาที่เขาสามารถเป็นเขาทุกวันนี้ได้ในการ
ดีค่ะดีแล้วใช่
อืมมันจะมาไอเคนนะทำงานร่วมกัน
อาจจะกลับมา
จะมีโอกาสไหมเออ
ทำงานร่วมกัน
คุยอยู่นะคะตอนนี้คุยอยู่นะ
อุ้ยไม่ผิดเลยพูดได้พูดได้เลย
<coughs> พูดได้เหรอ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วไม่ได้พูดได้เลยพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วพูดได้เลย
อ้าวพี่พี่สื่อมวลชนนะหนูขอฝากเลยนะคะเดี๋ยว <laughs> เจอกันฮะซ่าไรเดอร์ค่ะ
อ่ะ จริงเหรอ
อมแล้วซ่าอมต่อไปอมสนุกค่ะ <laughs> ลูกอม
แป๊บนึงอีกรอบนึงคือทำอะไร
ลูกอม อยากทำลูกอมจะทำลูกอมกำลังทำลูกอมเอ่อมีแบบว่าเพื่อนๆหลายๆคนแต่ว่าดูว่าเขาจะจอยไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ่า แต่ว่าเพื่อนที่ไปสนามฟุตบอลอ่ะคือเขาจอยกับเราแน่นอนกับลูกอมมันนี้
เราก็จอยกับเขาด้วยใช่ค่ะ
อ่าและและคนนั้นจะจอยมาซ่า
เขาซ่ากับเราไหม
หนูคิดว่านะคะ
เออเขาเขาซ่ากับเราไหมเขาเตรียม
เออ
คิดคิดว่านะคะตอนนี้เขาแบบซูซ่าอยู่ตอนเนี้ยเขาแบบว่าทำเหมือนเขาทำคอนเทนต์หนูว่า
ซ่ามา
ให้เขาทำของเขาหรืออะไรเงี้ยเราแบบรบกวน
ไม่พี่ถามโปรเจกต์ไงที่เราจะไปซ่ากับเขาไงเพราะเพื่อนเราจะมาอมกับเราไงแต่เขาจะมาซ่ากับเราไหม
อืม
อะไรนะอะไรนะ
อ่าลูกทำลูกอมกับเราก็แก๊งเพื่อนเราอะถามพร้อมแล้วไงเหลือเขาจะมาซ่าไหมอืม
ใช่ซ่าไรเดอร์ไปด้วยกัน
เออแต่ว่าได้เห็นแน่นอน
ได้ได้เห็นแน่นอนค่ะ
รู้สึกไงบ้างว่าแฟนคลับเขาหลายคนที่อยากให้กลับมาร่วมงานกันมันแล้วพอมันมีโปรเจกต์เนี้ยเขายิ้มแล้วอะ
พี่พี่ยิ้มยัง โอเคก็ ยังยังแบบไม่ได้ออกตัว product มา ก็เลยแบบว่า รอดูก่อนเออเป็นเป็นการแบบถามแต่ว่าตอนนี้ลูกอมมาแล้วนะพี่
มีแจกไหมคน
อ่ะ
อ้าว
เข้าผลิตภัณฑ์แล้วเหรอ
คุณคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เข้าผลิตภัณฑ์แล้วเหรอ ผลิตภัณฑ์มาแล้วเหรอ
ข้างข้างในเนี่ยอม <laughs> ฝากเพลงไปยันลูกอม
เอาพูดให้หมดข้างในลูกอมอมแล้วยังไง
ข้างในลูกอมเนี่ยค่ะมันมีความซ่าพี่เคยเคยกินไหมที่แบบข้างในแล้วมันแบบกินแล้วมันซ่าแล้วมันแบบสดชื่นแล้วมันตื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะทำมือให้ถูก คืออมแล้วซ่า
ถูกต้องอมแล้วสนุกแบบว่าสุขสนุกสนานมีความสุขเพราะว่าน้ำตาลค่ะ
แต่คือต้องอมก่อน
<laughs> ถูกต้อง
เออ เราจะจะได้เห็นเมื่อไหร่อันนี้
เร็วๆนี้ค่ะ
สรุปพรุ่งนี้
ไวไป ก็ได้ถ้าทำทันคือตอนนี้คือเก๋เป็น ซี อี โอ หลักก็คือมีทำร่วมร่วมร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็แบบมีพี่ๆที่เขาให้คำแนะนำหรืออะไรเงี้ยก็มีร่วมร่วมหุ้นด้วยเฮ้ยไวจังเลย เพิ่งเปิดเพิ่งเพิ่งเพิ่งจองชื่อบริเพิ่งจองชื่อบริษัทเมื่อวานเอง
พูดจบแล้วเหลือวันเหลือวันขายแล้วเนี่ย อ๋อแล้วเขาว่ายังไงพอไปคุยกับเขาว่าเอ้ยไปมาซ่ากับเราไหม
ทำหนูว่าทำเดี๋ยวเขาก็มาซ่าด้วยกันนี่แหละ
อุ้ย อุ้ย
ถ้าไม่ซ่าเราก็ซ่าคนเดียวไปก่อนไอ้ยา
เออถ้าถามคำถามเหมือนดาราก็ลำบากเนอะ
ค่ะ
เออ return เนี่ยคนถามนะถ้าเหมือนถามเหมือนดาราเนี่ย
ฮะ
เราเป็นดาราใน part หนึ่งอะเออคำถามรู้สึกยังไง
แรงมากคำถาม ค่ะ
ก็คำถามเมื่อกี้ไง
เราก็ปล่อยให้เขาไปซ่าก่อนเราก็มา
เอาเหรออ๋อ
ทำลงซ่า ใช่
เออแต่เราโสดเนอะตอนนี้เนอะ
โสดค่ะ
เออบอกพี่ใช่ไหม
บอกบอกพี่ไง <laughs> บอกพี่ถ้าพี่ถามหนูก็บอกพี่อ่ะถ้าใครอยากรู้เราก็บอกได้เออ
โอเค เออ เอออุ๊ย
เราอะชอบไปจีบเขา เราอะไรอย่างเงี้ย
เข้าเพลงอีกแล้วเหรอ
กดไลค์
เพลงแล้วเหรอ
รัวๆให้พี่
วนกลับมาเข้าเพลงได้เหรอ
แล้วแล้วสเปคเราเป็นยังไงคะตอนนี้
ต่างชาติไหม
ต้องทราบไหมหรือว่ายังไง
นี่คุณดูทุกแพลตฟอร์มปะเนี่ย คะ
จริงเหรอหรือว่ายังไง
เอ้ยเนี่ยเนี่ยพระเอกเราหล่อนะคะพระเอกของเราน้องน้องเทพอะ
เขาก็ลูกครึ่งนะต่างชาตินะ
ลูกครึ่งอะ ลูกครึ่งเราครึ่งลูก มาไม่เต็มลูก
อืม
ชอบสเปคเหรอคะอ๋อแถลงไม่ลงมาบอกสเปคพูดได้ไหม
พูดเถอะ เดี๋ยวก็พูดพูดได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวก็พูด เดี๋ยวก็พูด
พี่
อ่ะให้น้องเขาพูดพี่
เออ
อ่ะพูดพูด
ก็ เป็นคนดีสเปคเราเป็นคนดี คิดไม่ทันอ่ะ สเปคเหรอคะก็เฮ้ยพี่บายช่วยด้วย
ที่จริงมันมีคนเข้ามาหาเยอะด้วยความที่เรามีคนมีชื่อเสียงแล้วเป็นเก๋ไก๋ด้วยอะ
ฮะพี่เข้ามาจากไหนเข้ามาหาเยอะ
ไม่ถามไงว่ามีไหมมีเข้ามาหาเยอะไหม
เออเราเปิด direct direct เป็นไหมว่ามันเขามาจีบ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
โอ้โหไม่มีแต่เลิกรักมากเลยอะ
แล้วคือถ้าหนูบอกว่าพี่ไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหม
ใช่ ถ้าเราบอกว่ามีบ้างเออพี่เชื่อ
อืม
เลิกลาก
ก็มีนะเข้ามา ขาน้ำขาไฟขาดูนะ
ไปเวนั้นนะ
อืม
เก๋ฝาก
เต้นเลยเหรอคะ
เออ
อ่ะฝากฝากเพลงฝากเพลงก่อน
อ๋อ ฝากเพลงนะคะ ขอฝากเพลงขอจองพี่ไว้ก่อนด้วยนะคะ เป็นเพลงซิงเกิลแรกที่เก๋ทำกับทางช่องสาม ก็ไปฟังกันได้เยอะๆนะคะ เข้าไป search แล้วก็ไปฟังกันได้เลยค่ะ กดไลค์รัวๆ ให้พี่ได้รู้ว่ามีหนึ่งคนเฝ้ามองพี่อยู่ พี่อยาก <laughs> ว่าหนูเจ้าชู้หนูแค่มาดูตลอดเวลา ค่ะ ฝากด้วยนะคะ